โอ้โหแต่ว่าเจริญเงินนี่ยืนอยู่เฉยๆเลยครับ
ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับตามกันต่อเลยครับยก3นี่ครับแม่เพชรพันล้านเดินชิงเดินบ้างดูครับ ส่งสัญญาณไปแล้วนะครับเจริญเงินเนี่ยมัวแต่เดินทำนี่ถ้าระบบป้องกันตัวหลวมอีกทีหนึ่งอาจจะยุ่งหนักกว่าเดิมครับ
จังหวะเข้าทำของเจริญเงินนี่ถือว่าน่ากลัวครับต่อยหมัดได้เร็วแล้วก็มีอาวุธตามตลอดแล้วครับขณะที่เพชรพันล้านครับแม่เห็นแล้วครับยกที่แล้วครับจังหวะบวกศอกนี่ค่อนข้างแม่นยำเลยครับยกนี้ยกที่3ครับมีอะไรดีให้ดูแน่นอนแล้วครับ
ทำให้ยกนี้นี่ดูว่าเจริญเงินจะรัดกุมมากขึ้นนะครับ คือมีสัญญาณเตือนมาแล้วครับแม่ไปหลวมไม่ได้ครับไปมั่นใจตัวเองมากไม่ได้ลอยหน้าลอยตานี่โดนบวกได้เลยนะครับ ยกนี้ยก3ครับผ่านไป1นาทีครับของยกนี้ เจริญเงินพยายามจะเดินเหมือนเดิมซ้ายมาซ้ายคืนครับ
อ่ะนี่ครับ โอ้โหศอกนี่ครับมาแค่ง้างก็หวาดเสียวแล้วครับเพชรพันล้าน เจริญเงิน ดูครับ ตอนนี้ต้องไม่ผลีผลามเยอะจนเกินไปครับบางทีเปิดเกมมันก็ดีครับแต่ว่าพอเปิดเกมทำมากๆแล้วบางทีแม่มันเปิดช่องให้คู่ต่อสู้รอดักบวกอยู่เหมือนกันครับ
นี่แหละครับนี่คือสิ่งสำคัญที่นักมวยต้องเขาเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ให้ดีเลยครับจังหวะเดินทำจังหวะเปิดเกมลุกทำได้มันทำให้ความมั่นใจมันมาแล้วครับพอความมั่นใจมามันทำให้ยิ่งเร่งเกมยิ่งเปิดเกมลุกแล้วมันทำให้ตัวเองหลวมครับซึ่งยกที่แล้วนี่เพชรพันล้านทำได้ดียกนี้ครับ เพชรพันล้านยังคงปักหลักชกในเกมเดิมของเขาครับยกที่3ยังอยู่ในเกมยังอยู่ในแผนทั้งคู่ครับบอส
ก็เป็นธรรมชาติแหละครับมวยบูต้องมีจุดอ่อนครับก็จุดอ่อนก็อยู่ที่ว่าแม่จะทำให้มันเหลือน้อยได้มากน้อยแค่ไหนอ้าวจ้องโอ้ซ้ายครับแม่เพชรพันล้านก็เป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายตีหน้าก็พยายามจะดีดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาออกแข้งแรกกับหมัดเลยครับโอ้โหดู ดูครับ นี่ครับมาดูเดี๋ยวดูของใครเข้าเป้ากันครับ อาวุธหนักแรงทั้งคู่นะครับ มากำปั้นฝ่ายแดงก็มา เชื่อใจได้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวดูครับมาถึงจะเป็นซ้ายหน้าแต่เวลาเข้าแล้วดูมันไม่เบาเลยนะครับขนาดเป็นแข้งหน้าครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
นี่แหละครับทำให้ทางด้านของเจริญเงินนี่คิดหนักแล้วก็รัดกุมขึ้นครับเอาครับโดนเตะแขนแล้วก็แหมท้าทายครับบอกเตะมาอีกเตะมาอีกยังทนได้
แบบนี้เดือดแน่ครับ ยก3เหลืออีก20วินะครับ รูปเกมก็ถือว่ายังไม่ห่างโอ้โห
โอ้โห
แม่กระโดดตัวลอยเตะซ้ายเลยครับเจริญเงิน
ดูครับ สายหน้าลำปางบ้าง โอ้โหสายหน้าสุราษฎร์ดูครับ โอ้โหถูกอกถูกใจแฟนๆจริงๆครับคู่เอกนำรายการประจำสัปดาห์นี้ครับศึกเพชรยินดี
เป็นคู่มวยที่ถูกคู่แล้วครับ ขาใจกันมา3ครั้ง3ขาอ่ะว่ากันต่อครับยกนี้ยกที่4
แม่เชื่อว่าภาคนี้ภาค 4 ก็คงจะไม่ได้จบแค่ภาคนี้ครับ น่าจะได้เจอกันอีกหลายครั้งเลยครับชกสนุกเร้าใจแบบนี้ครับตามกันต่อนะครับ ยกนี้ยก 4 คู่เอกนำรายการครับเจริญเงินบุรณามวยไทยลูกศิษย์ของอาจารย์บุญครับ จากลำปางครับเจ้าของฉายาอาขาจอมพลังครับส่วนน้ำเงินเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยแม่นี่จอมเก๋าเลยครับเอาโอ้ยหมัดมามีหมัดต่อยท้องพยายามจะรอบวกอยู่นะครับ
โอ้โหนี่ครับมาเขี่ยขาหน้าสวยครับเสียหลักไปนิดนึงไม่สนครับไล่เข้าไปต่อครับเจริญเงินเจริญเงินโอ้โหเพชรพันล้าน มาดูครับมาดูไม่ได้ว่าถอยอย่างเดียวนะครับแหมแกก็มีสลับเดินชิงเดินบ้างเจ้าเพชรพันล้านครับ ดูแข้งซ้ายหน้านี่แหละครับโอ้โหแต่เมื่อกี้บังได้ครับบังได้
ไม่ถือว่าเป็นด่านแรกที่ทำให้ทางด้านของเจริญเงินนี้อึดอัดแล้วครับจังหวะจะเปิดเกมบุกแบบเต็มที่ 100% ที่ทำได้ไม่ดีพอแล้วครับเพราะว่ามีแข้งซ้ายคอยจุกจิกกวนใจครับทำให้เจริญเงินนี่ต้องระมัดระวังแล้วต้องรัดกุมครับเพชรพันล้านเองดูครับไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรแล้วครับไปตามเกมของเขาครับดูครับคอยเก็บคอยกันคอยบังคอยโต้คอยเอาคืนแบบเนื้อๆเน้นๆครับ
มาตีนซ้ายนี่ก็เตะได้แม่นเลยดูครับ ถ้าเจริญเงินไม่บังซ้ายไม่ได้นะครับ มียับทำลายจังหวะไว้อีกครับเพชรพันล้านเจริญเงินเดินเจาะได้ไหมวงในตี พลิกมาเหลี่ยมนอกครับเพชรพันล้านกรรมการกดแล้วก็แยกครับ
โอ้โหดูครับมา โอ้โหวิ่งเข้าใส่เลยครับเจริญเงินอาขาจอมพลังโอ้โหแต่ว่าเพชรพันล้านครับมาซ้ายหน้านี่แหละครับ เป็นจังหวะที่คอยสกัดเจริญเงินได้ดีพอสมควรเลยแต่ว่าไม่ยี่ละครับผู้พิชิตความเจ็บปวดอยู่แล้วจอมลงทุนอยู่แล้วครับ เจริญเงินขวาไปเพชรพันล้านโอ้โหบวกหมัดแรกกันครับ
โอ้โห เอาละครับจังหวะครับวัดกันที่จังหวะความเร็วแล้วครับตอนนี้ครับแม่พอเล่นจังหวะเล่นฝีมือแบบนี้ครับเพชรพันล้านคิดในใจบอกเข้าทางผมแล้วครับแบบนี้แต่ว่าเจริญเงินไม่สนแล้วครับลุยเข้าไปบู๊เข้าไปเน้นจังหวะครับชิงจังหวะใช้ความเร็วแม่เกมเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนอารมณ์โอ้โหเข่าลอยสวยมากครับตอนนี้เจริญเงินมาฮะ
ขยับเอาคืนด้วยแข้งขวาครับเพชรพันล้าน อีก30วินะครับปลายโอ้ยกระโดดต่อยอ้าวคืนด้วยซ้ายครับ คู่นี้อ้าวชอบแบบไหนครับกรรมการด้านล่างชอบแบบไหนครับแต่ว่าเลือดกำเดานี่ก็ออกมาพอสมควรเลยครับของเจริญเงินครับ
โอ้โหนี่ครับ โอ้โห ว่านี่ครับมีแข้งหน้าคอยสกัดการเดินของเจ้าเจริญเงินโอ้โห
โอ้โหเข่าลอยสองชั้น
ดูครับว่านี่ครับเป็นนักชกที่นี่ครับนั่งอยู่ในใจท่านผู้ชม โอ้โหดูครับมาทั้งสองฝ่ายเลยครับมาใต้ตาอีกหรือเปล่าเนี่ย เจริญเงินหมดก่อนครับ Private ของ True4U ช่อง 24 อุ้ยแต่ว่าตอนนี้ 3 นาทีที่เหลืออาคาจอมพลังมาเดินเร็วกว่าทุกยกเลยครับตอนนี้
เอาละครับด้วยสถานการณ์ที่โดนบีบแล้วครับทางด้านของเจริญเงินครับทำให้เขาต้องเร่งเกมครับไม่ต้องระวังไม่ต้องรัดกุมแล้วครับต้องลุยอย่างเดียวครับนาทีนี้
เจอกับรุ่นพี่จอมเก๋าจอมฝีมือนี่ไปยืนถามประวัติไม่ได้ครับต้องสไตล์เนี่ยดับเครื่องชนแต่พอเข้าไปแล้วอาจจะหลวม
โอ้โห
วงในรวบไว้ก่อนเลยครับโอ้โหดู เลือดออกมาเยอะเหมือนกันนะครับเลือดกำเดาของเจริญเงินครับ
โอ้โหนี่ครับแต่ว่าดูแล้วไม่มีผลไม่มีผลไม่มีผลโอ้แต่ว่าปัญหาคือ ตอนนี้เจ้าเพชรพันล้านโอ้ นี่ครับมาวันนี้ละเอียดละเอียดจริงๆเพชรพันล้านโอ้โหแต่ว่ามาอาคาไม่สนดูครับ
โอ้โหลุยเข้าไป
มาถ้าบล็อกไม่ดีนี่มีโอกาสโดนแทงถึงหน้าเลยนะครับ
นี่ครับ มาครับทีเด็ดลูกไม้ตายกดสูตรครับฮีรันวันแผ่นดินโอ้โห แม่ทำโดนไม่โดนไม่รู้ครับแต่ว่าแฟนมวยชาวต่างชาติที่หนักนั่งหลังผู้บรรยายนี่ชอบอกชอบใจครับพี่บอล
ครับโอ้ดูครับดูครับดูครับอาคาจอมพลังนี่ครับมายิ้มยิ้มยิ้มไปด้วยแต่ว่าดูยิ้มแล้วดู
ลุยเข้าไป
โอ้โหศอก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 มา
สับศอกโอ้โห
ไม่ยอมแตกคนเดียวหรือเปล่าโอ้โหแต่ดูครับ โอ้โหวันนี้นี่ครับ กรรมการจิรศิลป์แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปอีกครึ่งยกอีกครึ่งยกอาคาจอมพลัง
โอ้โห
แรงนี่แกเหลือเฟือจริงๆครับไฟแดง
แม่อาจจะเป็นเพราะว่าจมูกแตกตั้งแต่ต้นเกมครับเสียเลือดไปแล้วครับชกไปเสียเลือดไปครับแม้ว่านักมวยเองอาจจะไม่ได้มีอาการกังวลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าแม่ทางวิทยาศาสตร์ครับพี่บอลเสียเลือดแบบนี้ครับมีผลแน่นอนแล้วครับการยืนระยะยาวๆแบบนี้
ครับ ครับโอ้แล้วยิ่งเป็นนักชกที่ถนัดเกมบุกต้องใช้พละกำลังเยอะแล้วครับอาจจะ แรงตกไปนิดนึงแต่ว่านี่ครับ ดู โอ้โหตุ้ยลำตัว แต่ว่าโอ้โห มาเมื่อกี้ หล่นลงไปนี่รางวัลออกเพียบเลยครับศอกกลับว่า อาคานี่ครับเจริญเงินแต่ว่าเวลายังอีกประมาณ40วิ40วิ40วิ ดูครับเพชรพันล้านโอ้โหตอนนี้มือเหนียวจริงๆครับไฟน้ำเงิน
แม่ก็ต้องบอกว่ายังตั้งรับแบบเหนียวแน่นครับนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับกับเสี่ยหนุ่มที่นี่ muaythai ครับแล้วก็พี่โอร้อยเอ็ดก็เป็นโปรโมเตอร์แล้วก็ทีมงานผู้จัดแหละครับนั่งดูเกมครับไฟต์แตกหักคู่นี้ครับแม่ดูแล้วพี่บอลครับถ้าเป็นไปตามภาพแบบนี้นี่สกอร์ 2-2 อาจจะมีแน่นอนแล้วครับวันนี้
ครับอ้าวแต่ว่า
โอ้ศอก
อย่าเพิ่ง
เอา ยังเก๋ายังเกี่ยวมุมไว้ได้ครับเป็นพันล้าน
โอ้โหนี่ครับแหมเพชรพันล้านครับนักชกจากเมืองร้อยเกาะเหมือนมั่นใจแล้วครับโอ้โหแต่ว่าเจริญเงินมาโอ
โอ้โห้
ย
แม่ชื่นชมแล้วก็ชอบในความพยายามของเขาจริงๆครับพี่บอลเจริญเงิน
ครับโอ้โหอ่ะนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับหมดยกแล้วครับครบยกแล้วรอกรรมการจิรศิลป์นะครับเดินไปรับใบให้คะแนนนี่ครับในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎ ขึ้นไปรับลูกศิษย์เลยครับเจ้าเพชรพันล้าน นี่ครับวันนี้ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยในภาคที่4นี่ตีคืนขึ้นมาเป็น 2-2 ครับเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยวันนี้ชนะคะแนนเจริญเงินบุญลานามวยไทยแบบสุดมันเลย